ตอนนี้นะครับก็ได้พบเจอกับน้องวินอีกแล้วนะครับ วันนี้น้องวินจะพามาชิม ก๋วยเตี๋ยวร้านเปิดใหม่ครับ ร้านนี้นะครับชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ด เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำขลุกขลิก นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วเขายังมีผัดไทยด้วยนะครับ ร้านนี้เปิดอยู่หน้าร้านยาง โชคอนันต์เจตุก ร้านนี้นะครับเปิด สิบโมงเช้าถึงสองทุ่ม มาชิมกันได้นะครับ เดี๋ยวน้าวินขอตัวไปชิมกันนะครับ
เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหมครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนี่ว่าหลายแล้วแต่หนังหมูเลยครับหลายกว่า เมื่อกี้เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับแต่หนูสั่งเพื่อเป็นแบบพะโล้เปล่าๆเลย นี่ นี่พะโล้เปล่าๆ ร้านนี้รสชาติคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวโกบูแฟดคลองจันทน์ รสชาติกลมกล่อมน้ำขลุกขลิก มีความหอมถั่วปน ได้รสชาติหวานจากน้ำพะโล้หนังหมู ส่วนหนังหมูที่ว่าร้ายคืออร่อยมากครับ ถึงเป็นสิ่งที่ติดใจจนน้องวินต้องซื้อมากินกับข้าวตอนเช้าตอนไปโรงเรียน อยากท้าให้ไปลองครับหนังหมูที่นี่เด็ดจริงๆ